ได้เอนพระวรกายหลับสนิท จึงเกิดสุบินนิมิตไปว่า
นิมิตไปว่ากิดาหล่อมาก
ภาพในจินตนาการ ของนรสิงห์ จะปรากฏ สู่สายตาท่านผู้ชมครับ
ยามนี้เธอนอน หัวใจ ร้าวร้อนหรือเปล่า ทอของ ทั้งซึมทั้งเศร้า เฝ้าตรมไม่เบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่วางท่าชายเพียงครู่รังรอเพื่อดู ใจ กัน ถ้าร้อนอารมณ์ พะวงลง ตรมเสียก่อน ทอชาย นะชายแสนงอนเข้าใจ งอน หรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็เมิน ไป พรัน ไม่ยอมให้ หญิง สมนานยิ่งจึงอัดอัน ตันใจ จึงฝากลมพา พาใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอน กระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญพี่ไร เสียงกระซิบ กระซิบเผยใจ สวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจ สองเราเคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน หลับตา ไม่ลงพะวงแต่เธอ ยามนอนคร่ำครวญให้หวน มาวอนหัวใจ มานอนอิงเธอ
ไม่รู้ว่าฮีรสตรีที่ไหน ขับกล่อมร้องเพลงได้ไพเราะ อยู่ตรงหน้าของข้านรสิงห์ แม่นาง เจ้าเป็นใครกัน รูปร่างหน้าตาสะสวย พร้อมด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ขอเดชะเพคะ หม่อมฉันพิมพ์ใจ ขอทำความเคารพ ต่อองค์กษัตริย์นรสิงห์ด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิดนะ แต่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นี่คือตำหนักของข้านรสิงห์ ดึกดื่นยามวิกาล เดี๋ยวใครมาเห็นมันจะดูไม่ดีเอานะ
ที่หม่อมฉันพิมพ์ใจ ย่างก้าวเข้าสู่ผืนแผ่นดินนี้ เพียงแค่หม่อมฉันพิมพ์ใจ มีจุดประสงค์ อยากจะมาสอนความรัก ให้กับพระองค์ท่านนรสิงห์เพคะ
มาสอนความรักให้กับข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
หม่อมฉันพิมพ์ใจรู้มาว่า พระองค์กษัตริย์นรสิงห์ ไม่เคยมีความรัก ไม่เคยเข้าใกล้อิรสตรี หม่อมฉันพิมพ์ใจ เลยอยากจะมาสอนให้นะเพคะ
จริงสินะ ตั้งแต่ข้าได้เกิดมา นอกจากพระมารดาแล้ว ข้าไม่เคยได้รับความรักจากอิรสตรีมาก่อน
มือของพระองค์ท่าน เคยจับแต่ดาบ กำแต่ทวน ออกสู้อยู่กลางสนามรบ ยังไม่เคย ที่จะจับมืออิรสตรีใช่หรือเปล่าเพคะ
ก็ใช่อยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นพระองค์ท่านนรสิงห์ ลองจับมือหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
จับได้ใช่ไหม งั้นข้าจะลองจับดูนะ โอ้โห ทำไมมือของเธอเนี่ยมันนิ่มเยี่ยงนี้ ผิดกับมือของข้า
นี่แหละเพคะ มือของอิรสตรี พระองค์ท่าน อ้อมกอดของพระองค์ท่านน่ะ เคยกอดอิรสตรีบ้างหรือเปล่าเพคะ
นอกจากได้กอดพระมารดาแล้ว ผู้หญิงอื่น ข้ายังไม่เคย
ถ้าอย่างนั้น พระองค์ท่านนรสิงห์น่ะ ก็ลองกอดฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
กอดได้ไม่มีใครว่าใช่ไหม
ไม่มีเพคะ
งั้นข้าจะลองกอดดูนะ ทำไมกอดแบบนี้ มันถึงรู้สึกว่าไม่อยากปล่อยเลย อยากกอดนานๆ
พระองค์ ได้กอดตลอดชีวิตอยู่แล้วเพคะ สิ่งสุดท้าย ที่ผมฉันพิมพ์ใจ อยากจะให้พระองค์ท่านนรสิงห์ได้รับรู้ จมูกของพระองค์ท่านน่ะ เคยสูดแต่กลิ่นคาวเลือดของศัตรู ลองหอมแก้มหม่อมฉันดูสิเพคะ
หอมได้เหรอ
ลองดูสิเพคะ
ถ้าข้าบอกว่า ตั้งแต่ข้าเกิดขึ้นมา ข้าไม่เคยหอมผู้หญิงคนใดเจ้าจะเชื่อหรือไม่
ไม่เชื่อเพคะ
ข้าจะลองหอมเจ้าดูนะ ข้ารู้สึกมันแปลกๆ หรือว่าสิ่งนี้ มันจะเรียกว่าความรัก
สิ่งนี้แหละเพคะ ที่เรียกว่าความรัก ถ้าหากว่าพระองค์ท่านนรสิงห์ อยากจะรู้จักความรักให้มากกว่านี้ ไปหาหม่อมฉันพิมพ์ใจนะเพคะ
พิมพ์ใจ
แล้วหม่อมฉันจะรอ
เจ้าไม่ไปได้ไหม เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ ตอนนี้ เจ้าอย่าจากข้าไปเลย
ไม่ได้หรอกเพคะ
พิมพ์ใจ เจ้าอยู่กับข้าก่อนได้ไหมพิมพ์ใจ
ไปหาหม่อมฉันนะเพคะ
พิมพ์ใจ
แล้วหม่อมฉันจะรอนะเพคะ
พิมพ์ใจ
และแล้วความฝันของพิมพ์ใจก็หายลับไป และเป็นเวลาเดียวที่ อร่อยก็ฝันเช่นเดียวกัน จิ๋มลอยมา